ราคาณ สามสิบสี่ บาท ไอ พี โอ นะคะ ก็เป็นราคาที่เหมาะสมที่นักลงทุนเนี่ยคือสามารถที่จะให้ความมั่นใจกับเราได้เลย เราจะเป็น growth stock ที่ ฝากไว้ให้นักลงทุนเนี่ยค่ะ พิจารณาด้วยค่ะ
ราคา ไอ พี โอ ที่เราเคาะมาที่ สามสิบสี่ บาทนะฮะว่าตรงนี้เองเนี่ยมันจะมีความสอดคล้องกับความต้องการของนักลงทุนสถาบันเนี่ยมากน้อยขนาดไหน เพราะว่าดูเห็นว่าราคา ไอ พี โอ เราเป็นเป็นราคาเพดานที่เรากำหนดกรอบเอาไว้ในเบื้องต้นถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ครับ ครับ
คือเราก็มองเรื่องของความต้องการนะคะ เพราะว่าคือยอดจองของพวกนักลงทุนสถาบันที่เข้ามากับยอดที่เราจัดสรรให้เนี่ย
อืม
ก็เรียกว่าไม่เพียงพอค่ะ
ครับ
เรียกว่าล้นเลย
ส่วนใหญ่เป็นสถาบันในประเทศหรือว่าต่างประเทศอะครับคุณจริต
มีทั้งมีทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศค่ะ
อ๋อ คือต่างประเทศก็ให้ความสนใจใน
ค่ะ
ไอ พี โอ ของเราด้วยถูกต้องไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ๋อคือหมายถึง
แล้วส่วนใหญ่ก็คือเขาก็เหมือนกับถือ
ครับ
อาจจะแบบถือหุ้นในส่วนของเอ่อผู้ผลิตถุงมือยางในมาเลเซียอยู่แล้ว เขาก็ค่อนข้างจะเข้าใจในธุรกิจนี้ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม ครับ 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 คืออย่างนี้คือเป็นการสะท้อนว่าแบรนด์ของเราเองก็เป็นที่เป็นที่ทราบของคนทั่วโลกหรือว่าต่างชาติอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ด้วยความที่เราเองก็ถือว่าเป็นผู้ผลิตรายใหญ่หนึ่งในห้าของโลกนะคะ ก็สี่เจ้าเนี่ยก็เป็นมาเลเซีย ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ เอ้ยอยู่ในคือ listed ในในมาเลเซียค่ะ
ครับอืม
ส่วนของเราเองเนี่ยคือก็เรียกว่าเป็นผู้ผลิต ไทยรายเดียวที่ใหญ่ทัดเทียมกับระดับโลกนะคะค่ะ
อืม
แล้วก็คือยิ่งแบบน่าจะเป็น ที่น่าสนใจมากขึ้นเพราะเรากำลังจะเข้าเทรดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ พี อี อย่าง ห้าสิบสี่ เท่าเองเนี่ยฮะ ในฝ่ายบริหารเราเองว่ามองว่าสูงหรือไม่ หรือว่าคิดว่าในอนาคตเราจะมีอัตราการโกรทที่มันชดเชยกับกับ พี อี ในระดับนี้ฮะ
จริงๆ ถ้าเรามองเปรียบเทียบนะกับที่เราเห็น ทางมาเลเซียเนี่ย พี อี เขาสูงสูงกว่านี้ไปอีกอะค่ะ ถ้าดูของเราแล้วเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นที่นักวิเคราะห์วิเคราะห์มาอยู่ที่ประมาณ
อืมอืม
ยี่สิบเอ็ด หรือราคาที่เราเคาะณตอนนี้ หรือถ้าเทียบกับทางมาเลเซียก็ถือว่า
ครับ
conservative นะคะ ค่ะ
อืม ครับครับ
ค่ะ
คือนำเราเราเอาราคาไปเทียบกับในในต่างประเทศในมาเลเซียที่เขาเป็นเจ้าตลาด
ค่ะ ด้วยด้วยค่ะหนึ่งก็คือเราวิเคราะห์เรื่องของผลประกอบการของเราด้วยนะคะแล้วก็คือนักวิเคราะห์ที่วิเคราะห์มา
อ๋อ ครับ
แล้วก็คือในส่วนที่เราไปเทียบกับทางตลาดของมาเลเซียเองค่ะ
ครับ
ก็เรียกว่าคือเราเราก็อยู่ในฐานที่
อืม
conservative แล้วอะค่ะ
งั้นผมขออนุญาตถามในมุมของการระดมทุนในครั้งนี้หน่อยครับว่าบริษัทเองจะนำไปต่อยอดทำธุรกิจอะไรบ้าง และคิดว่ามันจะสร้าง upside ให้กับทาง STGT ในอนาคตอย่างไรบ้างครับ
ค่ะสำหรับ วัตถุประสงค์หลักของการเข้ามาระดมทุนเนี่ยก็คือเพื่อนำไปลงทุนในการขยายกำลังการผลิตซึ่งเรามีการวางแผนเอาไว้เนี่ยคือแบบระยะยาวนะคะสิบสองปีอ่าซึ่งแผนอันนี้เนี่ยคือออกมาเนี่ยคือก็แจ้งให้ทุกท่านทั้งนักลงทุนได้ทราบแล้วว่าคือเรามีแผนสิบสองปีข้างหน้าที่จะขยายกำลังการผลิตโดยแบ่งออกมาเป็นสามเฟสนะคะก็คือเฟสหนึ่งก็คือสี่ปีสี่ปีแล้วก็สี่ปีนะคะ
ครับ ครับ
อ่าสองศูนย์สองสี่เราก็จะมีกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นจากปัจจุบัน สามหมื่นสามพัน ล้านชิ้นขึ้นไปเป็น ห้าหมื่น ล้านชิ้นสองศูนย์สองแปดก็จะขยับขึ้นไปเป็น เจ็ดหมื่น ล้านชิ้นแล้วเราก็จะเห็นตัวเลขที่
อืม
หนึ่งแสน ล้านชิ้นในปีสองศูนย์สามสองเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเอาแค่เฟสจนถึง
อืม
เจ็ดหมื่น ล้านชิ้นที่เราได้รับอนุมัติจากบอร์ดแล้วเนี่ยเราต้องมีเงินลงทุนเนี่ย สองหมื่น ล้านบาทนะคะซึ่งอันนี้ก็เลยบอกว่าคือเป็นตัวหลักที่เราคิดว่าคือเราจะนำเงินเนี่ยคือไปใช้นะคะ
ครับ อืม
แล้วก็ก็อาจจะมีเรื่องของการนำเงินบางส่วนเนี่ยไปลงทุนระบบ
อืม
เอส เอ พี นะคะเป็น อี อาร์ พี โปรแกรมเพื่อให้เราเนี่ย
ครับ
สามารถขมวดเนี่ยคือทุกๆสาขาทุกๆโรงงานที่เราจะขยายในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเข้ามาเนี่ยคือรวมศูนย์กันแล้วก็คือได้ข้อมูลที่เป็นเรียลไทม์นะคะแล้วก็มีบางส่วนที่ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปี
อืม
สองศูนย์หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เนี่ยค่ะเราก็ขยายโรงงานมาตลอดนะคะ
ครับ
เอ่อเราขยายกำลังการผลิตมาเนี่ยคือเฉลี่ยแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือทุกปีในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาแล้วเราก็ใช้เงินกู้ยืมสถาบันมานะคะแล้วก็จะเอาเงินที่เราได้จากการระดมทุนเนี่ยค่ะไปคืนเงินกู้บางส่วนค่ะแล้วก็ที่เหลือก็จะใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินกิจการค่ะ
อืม อืมครับนี่คืนคืนเงินต้นชำระเงินต้นเอ่อกับสถาบันการเงินนี่เบื้องต้นมันจะส่งผลให้ต้นทุนทางการเงินของเราดีขึ้นมากน้อยขนาดไหนนะครับคุณจริยา
เอ่อถ้าเราดูเป็นรูปแบบ ดี อี ถูกไหมคะก็คือตอนนี้คือมันหนึ่งกว่าๆเนี่ยคือเราคาดว่าน่าจะลงไปต่ำกว่าหนึ่งอะค่ะ
ครับ ทีนี้สิ่งที่เราทำตรงนี้เองเนี่ยคุณจริยามีการประเมินไหมครับว่าตัวรายได้ของเราหลังจากที่มีการใช้กลยุทธ์แล้วได้เงินระดมทุนไปแล้วเนี่ยรายได้ในระยะยาวๆของเราเนี่ยเออเราตั้งเป้าหมายไหมว่าจะโตเติบโตไปแค่ไหนขนาดไหนนะครับจากปัจจุบัน
เราเราดูกันแบบ จากจากกำลังการผลิตที่เพิ่มแล้วกันนะคะเหมือนอ่ะปีนี้ปีนี้เทียบกับปีที่แล้วอะค่ะปริมาณการขายของเราเนี่ยคาดว่านะคะจะเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ
อ่าได้ ครับ
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปริมาณขายปีที่แล้ว
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยคือเราขายไป สองหมื่น ล้านชิ้นปีนี้เนี่ยเราคาดว่าเราน่าจะขายอยู่ที่
ครับ
สองหมื่นแปดพัน ล้านชิ้น
ครับ
อ่าก็จะทำให้อย่างน้อยรายได้ในปีที่แล้วเนี่ยกับปีนี้เทียบกันเนี่ยโตโตอย่างน้อยก็ประมาณเกือบเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะในปีนี้อ่าแล้วก็ปีต่อต่อไปเนี่ยคือเราก็
อืม ครับผม
ไปตาม กำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้นเลยก็อย่างน้อยก็คือน่าจะอยู่ประมาณใกล้ๆกับ
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าพูดถึงในเรื่องของอัตรากำไรนิดนึงได้ไหมฮะว่าอย่างอัตราแลกเปลี่ยนเองหรือว่าในเรื่องของตัววัตถุดิบเองเนี่ยเราเรามีการควบคุมยังไงบ้างแล้วก็ศักยภาพทำกำไรของเราเองเนี่ยเราเรามีการ control ไว้ยังไงบ้างไหมครับ
คือจริงๆในธุรกิจที่เป็นธุรกิจการผลิตแบบนี้ค่ะสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการบริหารต้นทุน
ครับ
นะคะอ่าบริหารทรัพยากรว่าคือจะใช้ยังไงเนี่ยคือให้มีประสิทธิภาพสูงสุดซึ่งที่ผ่านผ่านมาเนี่ยคือเราเองเนี่ยเอ่อเรื่องของการบริหารต้นทุนเราก็ทำได้เรียกว่าก็เรียกว่า in line กับเพื่อนนะคะนะคะทีนี้เนี่ยคือเอ่อ
อืม
สิ่งที่เราแบบอาจจะมีความกังวลอยู่บ้างเหมือนกับที่เราเจอมาเมื่อปีที่แล้วก็คือเรื่องของค่าเงินถูกไหมคะปีที่แล้วเนี่ยคือค่าเงินเราแข็งมากๆถ้าเทียบกับทางประเทศมาเลเซียซึ่งผลิตถุงมือเหมือนกันขายไปในกลุ่มตลาดเดียวกันแต่ของเขาเนี่ยคือ
ครับ อืม อืม เป็นคู่แข่งเราเลยใช่ไหมฮะ
เป็นคู่แข่งเราแต่ค่าเงินสวนทางกันระหว่างเงินบาทกับเงินริงกิต
ครับ ครับ
อ่าซึ่งปีที่แล้วเนี่ยคือก็ก็ต้องเรียกว่าก็เป็นปีที่น่าจะหนักที่สุดในรอบหลายๆปีในเรื่องของค่าเงินแต่จริงๆแล้วเนี่ยคือทางบริษัทเองก็มีนโยบายเรื่องของ
อืม
hedge hedging อะไรกันอยู่แล้วนะคะ
อ่าฮะ
ไม่ว่าจะเป็นจริงๆปกติเนี่ยคือเราก็มีที่เรานำเข้ามา อ่ามันก็จะมี
ครับ
hedge แบบ natural hedge อยู่บางส่วนอยู่แล้วแล้วก็ที่เหลือก็คือเป็นนโยบายว่าคือเราจะทำยังไงนะคะในการบริหารความเสี่ยงตรงนี้
ครับ
อ่าค่ะส่วนของเรื่องของวัตถุดิบ
อืม
อันเนี้ยก็มองว่าคือเรายังไม่ได้มีความกังวลเรื่องนี้เพราะว่าคืออย่างที่ทราบนะตอนนี้เอาเอาเหมือนปีนี้ปีหน้าก่อนอุตสาหกรรมยานยนต์เนี่ยคือมันหยุดชะงักไปนะคะแต่ไอ้ตัวผลิตภัณฑ์ยางพาราที่เป็น
อืม อ่าครับ
ต้นน้ำกับกลางน้ำเนี่ยในประเทศเนี่ยมันล้นอยู่อีกเยอะเลยเนื่องจากว่าคือเหมือนยางแผ่นเองยางแท่งเองที่เป็นวัตถุดิบสำหรับยางล้อเนี่ย
อืม
มันมันก็ต้องลดกำลังการผลิตไปโดยปริยาย ทีนี้เนี่ยคือไอ้ตัวน้ำยางที่ออกมาจากต้นยางก็แล้วแต่ว่านะตอนนี้เขาจะเลือกเพื่อที่จะแปรรูปไปเป็นอะไร ซึ่งค่า demand ของถุงมือนะคะซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยจะบอกว่าน้ำยางข้นเนี่ยมันแค่ไม่ถึง
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ของยางที่เรามีอยู่เนี่ยคือผลิตอยู่ในประเทศไทย
ครับ
งั้นเนี่ยคือมันยังเป็นส่วนน้อยมากๆและถ้าเราสามารถที่จะแปลจากยางแผ่นยางแท่งแล้วให้กลายมาเป็นน้ำยางข้นมากขึ้นเนี่ย supply ของวัตถุดิบเราก็ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องของการขาดเลย